ช่วง Lifetime วันนี้พาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับโรงแรมหรู ที่ตั้งอยู่ในทำเลที่นับว่าดีที่สุดแห่งหนึ่ง และทันสมัยที่สุดใจกลางมหานครกรุงเทพ กับโรงแรม Novotel กรุงเทพ Fenix Ploenchit ซึ่งเป็นโรงแรม Novotel แห่งที่ 10 ของประเทศไทย ออกแบบและตกแต่งตามแบบ generation ใหม่ของแบรนด์ Novotel ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดและความเป็น Novotel ได้เป็นอย่างดี เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในโรงแรมที่ผ่านการคัดสรรเป็นพิเศษ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของทุกกลุ่มลูกค้าค่ะ
No doubt you're in my heart now. Said woman, take it slow. You'll work itself out fine. All we need
นอกจากโรงแรม Novotel กรุงเทพ Fenix Ploenchit จะให้บริการด้านห้องพักแล้ว ยังมีการให้บริการด้านห้องประชุมสัมมนา
is slow, and we'll come together fine. Oh,
อินบาลานซ์ฟิตเนส
oh, patience.
คลับเลาส์บาร์ และชวนคุณผู้ชมมาอิ่มอร่อยที่ห้องอาหารเดอะสแควร์กับบุฟเฟ่ Sunday Brunch ที่สุดอลังการแต่คุ้มค่าในเรื่องราคา พร้อมทั้งคุณภาพอาหารและการให้บริการที่เป็นเยี่ยมค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้น 8 ของโรงแรมทำให้คุณผู้ชมสามารถเพลิดเพลินกับการรับประทานอาหาร พร้อมมองเห็นวิวทิวทัศน์ ติดเส้นขอบฟ้าใจกลางมหานครได้อีกด้วยค่ะ
Speed up the time. But you know, love, there's one more thing to consider.
บุฟเฟ่ Sunday Brunch ของห้องอาหาร The Square เป็นบุฟเฟ่นานาชาติที่สุดอลังการในบรรยากาศผ่อนคลาย คลอเคล้าด้วยเสียงเพลงจากวงดนตรีชั้นนำที่บรรเลงเพลงสไตล์ชิลๆเพื่อเพิ่มอรรถรสการรับประทานอาหาร ในวันหยุดสุดสัปดาห์ของท่านมากยิ่งขึ้น และเพียบพร้อมด้วยอาหารทะเลสดใหม่ ที่ผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดี อาทิ หอยแมลงภู่ยักษ์จากนิวซีแลนด์ ปูอลาสก้า หอยนางรมสดตัวโตจากฝรั่งเศส ล็อบสเตอร์เนื้อแน่น กุ้งลายเสือ และฟัวกราย่างรสเลิศที่ท่านไม่ควรพลาด เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเนื้อแกะย่างและซี่โครงอบซอสไวน์แดง ที่ถือเป็นไฮไลท์ของอาหารประเภท grill และเมนูอาหารอีกหลากหลายที่ปรุงแต่งอย่างเลิศรส พร้อมให้ท่านได้ลิ้มลอง ปิดท้ายมื้ออาหารสุด perfect ด้วยหลากหลายเมนูขนมหวานที่ชวนน้ำลายสอค่ะ ด้วยทำเลที่ตั้งใจกลางเมืองใหญ่ ทั้งในย่านธุรกิจการค้า และแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ โรงแรมภายใต้แบรนด์ Novotel จึงมุ่งเน้นการให้บริการเพื่อความสะดวกสบาย ผ่อนคลายเป็นกันเอง อีกทั้งพนักงานที่ยิ้มแย้มแจ่มใสยินดีให้บริการ เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดแก่แขกผู้เข้าใช้บริการค่ะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 305 6000 หรือ www.novotelbangkokploenchit.com ค่ะ